หก หัวข้อนะคะที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับโบรกเกอร์ที่ดีค่ะ เขาจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างใน หก หัวข้อนี้มาดูกันค่ะ หัวข้อแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือค่ะ คุณจะต้องตรวจสอบโบรกเกอร์ที่คุณสนใจทุกครั้งนะคะว่าเขาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานทางการเงินที่น่าเชื่อถือหรือไม่ อย่างเช่น ASIC เอฟ ซี เอ VFSA เพื่อดูความปลอดภัย นั่นหมายความว่าเพื่อความปลอดภัยของเงินลงทุนของคุณและความโปร่งใสในการดำเนินงานของโบรกเกอร์ค่ะ ข้อ สอง คือค่าธรรมเนียมและค่า spread ค่ะ เพราะแต่ละโบรกเกอร์ค่ะอาจจะมีค่าธรรมเนียมและก็ค่า spread ที่แตกต่างกันค่ะ เราควรจะเลือกโบรกเกอร์ที่มีค่าธรรมเนียมที่เหมาะสมและไม่แพงเกินไป spread ที่ต่ำก็จะช่วยให้การเทรดของเราได้กำไรที่มากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่ สาม คุณจะต้องดูเรื่องของแพลตฟอร์มการเทรดค่ะ เพราะว่าแพลตฟอร์มควรจะออกแบบให้นักเทรดอย่างเราใช้ง่าย ที่สำคัญจะต้องเสถียรค่ะ มีฟีเจอร์ที่ช่วยสนับสนุนการเทรด อย่างเช่นกราฟ เครื่องมือการวิเคราะห์ ใช้งานบนคอมพิวเตอร์บนมือถือบนแท็บเล็ตได้ อย่าง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ที่ต้องมีให้เลยค่ะ ต่อไปก็คือเรื่อง leverage และ margin ค่ะ เราต้องยอมรับนะคะว่าการเทรด Forex และ CFD มาพร้อมกับการเลือกใช้ leverage ที่สูงเมื่อเทียบกับการเทรดบนตลาดอื่น ดังนั้นค่ะ การที่โบรกเกอร์มี leverage ให้เราเลือกที่หลากหลาย จะช่วยให้เรามีกลยุทธ์ที่มากขึ้น รวมไปถึงนักเทรดอย่างเราเองก็จะต้องมีการจัดการความเสี่ยงอย่างเหมาะสมในการเลือก leverage ด้วยค่ะ ข้อที่ ห้า การบริการลูกค้าค่ะโบรกเกอร์ที่ดีนะคะ จะต้องมีการบริการลูกค้าและตอบสนองลูกค้าอย่างรวดเร็ว เมื่อเราเกิดปัญหามีช่องทางการติดต่อที่หลากหลาย รองรับหลากหลายภาษานะคะ เพื่อให้สามารถขอความช่วยเหลือและคำแนะนำได้ตลอดเวลาค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือฟีเจอร์เพิ่มเติมของโบรกเกอร์ค่ะ ที่จะช่วยให้นักเทรดอย่างเราเทรดในตลาดได้แฮปปี้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ฟีเจอร์ที่ว่าเนี่ยอย่างเช่นตัวบัญชีทดลองค่ะ คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจะช่วยให้นักลงทุนได้เรียนรู้การปรับกลยุทธ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เมื่อพิจารณาทั้ง หก ข้อแล้วนะคะ คุณก็จะรู้เลยค่ะว่าโบรกเกอร์ที่คุณกำลังสนใจอยู่นี้เนี่ยมีโบรกเกอร์ไหนบ้างนะคะ ที่เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณ หรือเหมาะกับความต้องการตอบโจทย์ของคุณค่ะ